ไปลงทุนในหุ้นที่เป็นนวัตกรรม เงินสดมันเน่านะ คนถือเงินสดเน่ามานักต่อนักแล้วนะครับ ขนาดเงินฝากประจำนะ ผมไปดูมาล่าสุดจีนเองเนี่ยก็เป็นผู้ส่งออกไม่ใช่ Shopee Lazada ไม่ใช่ทุนเทาแต่ส่งออกมาเยอะที่สุดก็คือเงิน ถ้าเริ่มเร็วมันจะแบ่งเป็น 3 กล่องนะ 20 กว่าล้านนะรวมๆกันมาเนี่ยเงินลงทุนยิ่งใช้ยิ่งถูกนะครับ ปัจจุบันนี้มีอย่างเดียวที่ยิ่งใช้ยิ่งแพงคืออะไรฮะ แต่ปรากฏว่าอะไรครับ ผมเองก็มีความเชื่อแบบเดียวกับหลาย ๆ ท่านนะ ที่มองว่าปัจจุบันเนี่ย cost มันลงเร็วก็จริง แต่ต้องวัดใจกันนะฮะว่าถ้าเรารู้อยู่แล้วพรุ่งนี้ฝนจะตกหรือหิมะจะตกเนี่ยอุตุนิยมจะทำอะไรกินฮะนะครับไม่ใช่ว่าถือไปเรื่อยๆเดี๋ยวลองงบมันหดตัวเพราะถ้างบหดตัวเนี่ยพวกมันตีเส้นขึ้นไปครับปรากฏว่ามันกลับมาอยู่ที่เดิมเรียบร้อยแล้วฮะคำถามคือรู้ได้ยังไงถูกไหมเพราะงั้นการใช้วิธีเดิมๆอาจจะไม่เหมาะสมต้องมีวิธีการในการเลือกวิธีการใหม่นะครับก็อาจจะใช้แน่นอนหุ้นสหรัฐเนี่ย500 ตัวหรือมันก็ต้องเป็นหุ้นที่ดีระดับหนึ่งไม่งั้นเข้าตลาดสหรัฐไม่ได้นะครับเพียงแต่ว่าคุณอยู่กับการลงทุนได้นานแค่ไหนและคำตอบส่วนหนึ่งก็ต้องมาจากเรื่องของเป้าหมายใช่ไหมขึ้นมาแรงจริงนะและอยู่ในกระแสด้วยนะครับถามว่าเพราะอะไรนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอฝากบลจ. Lief Capital นะครับวันนี้สวัสดีครับคนครับ